สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะพามาชิมอาหารไทยในต่างแดนเนาะวันนี้เราก็จะไปบ้านเพื่อนนะนะคะ ซึ่งหน้าร้อนอย่างแน่นอนนะการที่เราไปเรียกว่าเออไปพบปะสังสรรค์พูดคุยเมาท์มอยนินทาสามี แล้วก็ทานอาหารอร่อยๆด้วยกัน เป็นความสุขของคนไทยเนาะที่มาใช้ชีวิตที่นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูนะวันนี้เราจะมีผัดหมี่สีชมพูนะคะ ไปค่ะ
เขาก็ไม่ทำให้มันกินไง
ก็บางทีกูทำเขาก็กินไม่อร่อย วันนั้นก็
กินเลย
วันนี้พาทุกทุกคนนะคะมากินผัดหมี่ที่บ้านเพื่อนสาวนะคะวันนี้เราก็เตรียมความอร่อยนะ ก็มาดูวิธีการทำ เขาบอกว่ามันก็ไม่เห็นยากแต่สำหรับเรานะคนไม่ค่อยถนัดทำอาหารเราเห็นแล้วเราก็ว่ามันมีขั้นตอนอะไรเยอะแยะไปหมดวุ่นวายปวดหัวนะ ก็วันนี้เราพามาชิมผัดหมี่สีชมพูนะ ซึ่งเขาก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าซอสสีชมพูที่เอามาทำให้เส้นหมี่ของเราเป็นสีชมพูน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ เขาก็จะมีการปรุงเรียกว่ารสชาติสำหรับ
ตกลงผัดหมี่สีชมพู
ที่จะเอาผัดหมี่ไปใส่ให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยใส่เส้นหมี่ที่เราแช่น้ำเอาไว้ให้เส้นมันนุ่มนะ เราก็มีการปรุงรสแล้วก็มีเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวแล้วก็ม้วนแล้วก็หั่นให้สวยงามเนาะ เพื่อที่เราจะเอาไปผัดด้วยแล้วก็จะมีเต้าหู้ ซึ่งซื้อมาจากร้านไทยเนาะ เขาก็จะหั่นเอาไว้ เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ วันนี้ก็เลยเรียกว่าก็เลยบางบางครั้งเนาะวันนี้มาทานอาหารด้วยแล้วก็มันนินทาสามีด้วยนะ อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกหนึ่งอย่างเนาะว่าใครที่ได้สามีชาวต่างชาติแล้วยิ่งหนุ่มโสด มันก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเขาสูงแล้วก็เขาจะเปลี่ยนตัวเองยากนะคะ บางครั้งเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะ เพราะฉะนั้นเรา ต้องดูให้ดีๆนะแฟนชาวต่างชาติเนาะ ต้องมีปัญหาแน่นอนนะทุกคนไม่มีใครที่จะเรียกว่า perfect ทุกอย่างเนาะแบบดีทั้งหมดไม่มีข้อเสียเลยเนาะมันต้องมีแน่นอนนะสำหรับใครที่คบกันใหม่ๆโปรดสังเกตให้ดีๆนะสันดานเขาจะยังไม่ออกตอนนี้นะแต่ว่าถ้าเราอยู่กันไปนานๆเขาก็จะมีเรียกว่าสันดานที่ที่แท้จริงที่ของแท้นะของแท้มันเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็ มาเมาท์มอยนะบางทีก็ไม่ได้ดั่งใจเราเนาะ นะบางอย่างเราก็อยากจะ ให้เขาอ่านใจเราออกเหมือนแบบเอ้ยช่วยฉันหน่อยได้ไหมช่วย มา ดูฉันนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะ ไม่สามารถที่จะไปสะกดจิตเขาได้เราต้องบอกนะว่าอยากให้เขาช่วยอะไรเราบ้างอยากให้ช่วยยกของอยากให้ช่วยตัดกิ่งไม้ตรงนี้ได้ไหม หรืออยากให้เขาทำอะไรให้เราเราต้องพูดเนาะเพราะว่าเขาจะ ไม่สามารถคิดเองได้นะอันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่เราบอกว่าเขาจะอ่านใจผู้หญิงไม่ออกนะคะวันนี้ โมโหสามีก็มาหาเพื่อนสาว ได้ทานอาหารอร่อยๆก็จะหายโมโหไปบ้างเนาะ วันนี้เรามีเอ่อมีเส้นหมี่สีชมพูเนาะมา ทานด้วยกันแล้วก็เดี๋ยววันเราจะไป ปั่นจักรยาน ไปเก็บผลไม้ฟรีด้วยนะวันนี้เราจะพาไป เรียกว่าดูชนบทเยอรมันของเราด้วยเนาะว่าช่วงนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่ออาหารไทยในต่างแดนนี่ก็เป็นความสุขของคนไทยผู้หญิงไทยเนาะเมียฝรั่งต่างประเทศเนาะ แต่ละคนก็มีความสุขที่แตกต่างกันไปเนาะบางคนก็รวยบางคนก็ อยู่แบบชีวิตที่พอเพียงบางคนก็อยู่เพราะความเรียกว่าอะไรนะต้องอดทนเนาะความรักต้องอดทนนานนะอู้ใครมีลูก ยิ่งอดทนมากกว่าความรักนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราก็อยากจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันวิถีชีวิตจริง จริงๆนะเราไม่ได้มาพูดแบบชีวิตดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความจริงที่ เอ่อเราถ่ายทอดชีวิตของตัวเราเองเนาะอาจจะทยอยทยอย เรียกว่าในหลายๆมุมในหลายๆแง่นะแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆนะเราอย่า อย่าออกตัวแรงเนาะ ที่นี่เนาะการที่เราจะ เรียกว่าถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพลูกครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราต้องขออนุญาต ให้เรียบร้อยนะไม่ไม่เช่นนั้นอาจจะ ชีวิตคุณก็อาจจะพังโดยที่เราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมาอยู่ในต่างแดนเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดกฎหมายที่นี่เนาะเขาเคร่งครัดแล้วคนที่ คุณจะต้อง เรียกว่าดูให้ดีๆก็คือสามีของเราเองนะคะ ว่าเขาชอบหรืออะไรเราต้อง ค่อยๆพูด ค่อยๆจาหรืออะไรแบบนี้เนาะ บางครั้งทนได้เราก็ทนหรือบางครั้งเราก็ต้องหันหน้ามาคุยกันปรับ ความเข้าใจกันเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องมีเพื่อนสักหนึ่งคนที่จะสามารถเรียกว่าอะไรนะเป็นเพื่อนคนไทยด้วยกันนะ อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่เราจะมีความปลอดภัยด้วยนะ ระดับหนึ่งอุ๊ยไม่ได้มีผัดหมี่อย่างเดียวเรามีส้มตำด้วยนะขาดไม่ได้เลย คลิปนี้ก็ยาวมากแล้ว มากินผัดหมี่กับส้มตำด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมเนาะ แล้วก็ไปปั่นจักรยานชมบรรยากาศด้วยกันจ้า ไปค่ะ
ร้อง